สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ รายการ Film Channel ลงพื้นที่ชุมชนบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม 2567 นำเสนอกิจกรรมอันสำคัญในระดับชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นกิจกรรมอันเป็นเกียรติกับชุมชนบางนาคกองทุนศักดิ์สิทธิ์พิธีเปิดงานเป็นทางการวันนี้ โดยประธานชุมชนบางนาคนายวุฒิชัย ภูวนาถภูวดล และคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ชาวชุมชนร่วมมาเป็นเกียรติในวันนี้
ทุนนะคะ คือทุนศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ทุนศักดิ์สิทธิ์มาจากไหน มาจากที่ได้รับพระราชทานทรัพย์มาจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งน้องอ้อยเป็นกรรมการกองทุนได้ไปรับมาแล้วอันนี้จำนวน 8,000 บาทใช่ไหมคะ ทุนนี้จะตั้งจะเป็นขวัญถุงอยู่ในตรงนี้ไม่สมาชิกของกองทุน เขาจะบริจาคเงินแห่งความศรัทธาสัปดาห์ละ1 บาท
อ๋อ
นะคะคนละ1 บาท อันนี้จะเกิดเป็นทุนศรัทธานะคะน้อง จะเกิดเป็นทุนศรัทธาที่จะเหมือนกับหยดน้ำเล็กๆที่หยดลงมาเรื่อยๆอย่างวันนี้กล่องที่สมทบตรงนี้นะที่เราหยอดลงไปคนละ20 บาท30 บาท100อะไรตรงนี้จะเป็นทุนแห่งปัญญา นะคะการบริจาคทุนศรัทธาก็จะเกิดขึ้นกับกองทุนแม่ของแผ่นดินอันนี้ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะใครสงสัยเรื่องนี้บ้างนี่คือเงื่อนไขของการรับสมัคร ครัวเรือนเข้าเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ความร่วมมือนะครับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชุมชนนะครับ ความร่วมมือนะครับ ทีนี้ ทุกอย่างนะครับของชุมชนบางนาคนะครับ ผมในฐานะประธานนะครับ ทุกอย่างผมจะ ดูแลทุกท่านนะครับ ที่มีปัญหาอยู่ เรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยมา คุยผมจะถ้า ช่วยเหลือได้ ผมก็จะต้อง ว่ากันไปเลยนะครับ ผมไม่ทิ้ง ผมทำงานเนี่ยผมทำงานด้วย หัวใจนะครับไม่ทำงานด้วยที่ปล่อยปละละเลยไม่ใช่นะครับ เนี่ยผมเป็นคนอย่างนี้ผมทำจริง ผมไม่ทำผมหยุดแค่นั้นเองนะครับ ประธานผมพูดจากใจจริงที่ว่าทำงานอยู่นะครับ ก็ พวกเรานะครับ ก็วันนี้เราคิดว่าประโยชน์ต่างๆของในชุมชนเรานะครับ คือพวกเราต้องดูแลกันนะครับ
เราไปจัดงานที่ไหนทำกิจกรรมอะไรมีเงินมีได้กำไรได้อะไรมาแล้วก็จะมาสมทบกับกองทุนนี้ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเราเนี่ยในท้องเรานะครับ พระบรมฉายาลักษณ์และ ถวายสักการะ ถวายความเคารพ พระ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง ทั้งหมด ตรง
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้า และประชาชนทุกหมู่เหล่า มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาพร้อมเพรียงกันณ ที่ทำการชุมชนบางนาคแห่งนี้ เพื่อประกอบพิธีการ เริ่มสู่กระบวนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนบางนาค กองทุนแม่ของแผ่นดิน คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เชิงคุณภาพ โดยรวมพลังของชุมชน เข้าแก้ปัญหายาเสพติด ด้วยจิตใจที่พึ่งตนเองและฟื้นฟู ทุนทางสังคมของชุมชน ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นตามสภาพของมิติทางสังคม และวัฒนธรรม การแก้ไขปัญหาพื้นฐาน ตามยุทธศาสตร์พระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงทุนศรัทธา เป็นเงินที่ราษฎรในชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมกันบริจาคอย่างต่อเนื่อง ด้วยพลังศรัทธา สมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นการแสดงออกถึงทุนทาง 3. ทุนปัญญา เป็นเงินที่ราษฎรในชุมชน คิดค้นวิธีการระดมทุน ทรัพย์เพื่อขยายกองทุนให้งอกเงยขึ้น ด้วยภูมิปัญญาของตนเอง จนสามารถนำไปใช้จ่าย เพื่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดของชุมชน ได้อย่างเพียงพอต่อไป พ.ศ. 2566 กองทุนแม่ของแผ่นดิน จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ณ ศูนย์การประชุมจังหวัดนนทบุรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้รับมอบ และต่อมาจังหวัดนราธิวาสได้จัดพิธีการมอบเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับจังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2566 ณ หอประชุมโรงเรียนเทศบาล 1 รวมถึงสมาชิกในชุมชนบางนาค ขอตั้งปณิธานว่า จะดำเนินงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้การดำเนินงานกองทุน แม่ของแผ่นดินชุมชนบางนาคบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ที่วางไว้ทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์
กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ขออว ชัยในโครงการนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทชา ติสรเนนะสห ปัญหายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยมปิ
กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ขออวยชัยในโครงการดี พระราชินีท่านทรงห่วงใย ภัยยาเสพติดขอ